วัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะมาชมนะครับพิมพ์ บี นะครับแล้วก็วิธีดูพิมพ์เบื้องต้นนะครับต้องบอกว่าเบื้องต้นเพราะว่าการดูพระหล่อโบราณเนี่ยนะครับจะมีการดูหลายแบบด้วยกันนะครับโดยเฉพาะพระกุพนมรอกนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะฮะเบื้องต้นนะครับองค์พระนะครับพิมพ์ บี เนี่ยนะครับจะต้องสูงกว่าพิมพ์ A เสมอทุกองค์ นอกจากพิมพ์ A องค์ไหนที่มีฐานสูงมากๆนะครับหรือว่าพิมพ์ใหญ่ A นั้นก็จะส่วนสูงใกล้ๆกันนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นน้ำหนักส่วนมากแล้วของพิมพ์ B นะครับอ่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ขึ้นไป นะครับ สิบห้าถึงสิบหก อะไรประมาณนั้นเลยนะครับอ่านอกจากองค์ไหนที่มันมีรอยผุอันมีรอยเป็นรูโพรงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าเบื้องต้นการที่เรามองนะครับพี่ๆนะครับองค์พระนะครับจะต้องได้สัดส่วนนะครับต้องมีพี่ๆต้องผ่านของจริงนะครับอ่าหรือว่าใครที่ยังไม่เคยผ่านของแท้เลยนะครับต้องบอกพี่ๆว่าพระต้องไม่บวมครับหน้าต้องไม่กลมอ้วนนะครับจะต้องเป็นแบบว่ากลมก็จะเล็กนะครับจะไม่ใหญ่นะครับเห็นไหม เห็นหน้าเบื้องต้นไหมครับจะมีมิตินะครับมิติของเขาอยู่นะครับพระหล่อหน้าตาองค์พระจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับตรงไหนที่มีรอยเม็ดเกินนะครับหรือเป็นรอยลูกบอลนะครับถ้ามีเหมือนกันทุกองค์เนี่ยนะครับไม่ค่อยดีแล้วนะครับไม่ค่อยดีแล้วเพราะบอลเกิดจากธรรมชาติที่เอ่อที่โดยเฉพาะนะครับการตกแบบนะครับมันก็จะขึ้นเป็นบอลขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับเนี่ย บริเวณนะครับผิวพรรณนะครับจะต้องแห้งนะครับอ่าแล้วก็นะครับนิ้วเท้าเนี่ยบางบางเอ่อบางองค์เห็นชัดเลยข้างหน้าเนี่ยบางองค์เห็นชัดเลยนะครับมือเนี่ยบางทีซ้อนกันเลยแต่ไม่ไม่เหมือนกันทุกองค์เพราะมันเป็นส่วนชิ้นเล็กนะครับแต่พวกฐานเนี่ยพวกนี้นะครับตรงนี้ต้องเป็นร่องนะครับเนี่ย ต้องเป็นร่องลึกนะครับพวกฐานรอยเขียนหนังสือตัวนูนขึ้นมาต่างๆเนี่ยต้องเป็นร่องลึกเลย นะครับนี่ธรรมชาติของพระหล่อนะครับพระแท้เนี่ยเขาจะต้องเอ่อไม่เบลอนะครับไม่เบลอนะครับและยิ่งเป็นพระกุนมรอกเนี่ยถือว่าทำผ่านการหล่อได้ค่อนข้างดีเลยนะครับขนาดนะครับเท่าๆกันทุกองค์เลยนะครับเนี่ยนะครับนี่เป็นเพียงเบื้องต้นนะครับในการดูพิมพ์นะครับก่อนอื่นนั้นครับตัวจะไม่สั้นนะพี่นะตัวจะไม่สั้นแล้วก็หน้าไม่บวมนะครับถ้าหน้าบวมๆตัวสั้นๆนะครับระวังไว้เลยนะครับเป็นการถอดพิมพ์นะครับถอดบ่อยๆก็เลยทำให้บวมหน้าบวมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นดูองค์ประกอบส่วนอื่นด้วยนะครับติดตามในช่องไว้นะครับก็จะมีพวกเรื่องผิวนะครับเรื่องดินนะครับเรื่องตะไบนะครับแต่วันนี้มาให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์ต้องออกจะไปทางสูงชะลูดนะครับสูงชะลูดเลยแล้วก็นะครับได้สัดส่วนนะครับหัวไหล่นะครับไม่ใช่หัวโตนะครับถ้าหัวเราโตมากนี่น่ากลัวจะไม่ค่อยนิยมนะครับนะครับเราจะไม่ใช่คำว่าเก๊นะครับเพราะว่ากุนี้เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่านะครับหลายท่านนะครับเชื่อว่าของตัวเองแท้ไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะฮะ ลองดูนะครับมีองค์เดียวที่ผมไม่ได้เลี่ยมเลยจะมาส่องให้พี่ๆดูนะครับแล้วก็พวกตำหนิต่างๆก็สามารถดูประกอบได้นะครับตรงโหนกแก้มนะครับต้องดูตรงมีรูอะไรเงี้ยนะครับนะครับแต่มันเป็นตำหนิของพระหล่อนี่มันพูดยากนะครับบางครั้งเป็นตำหนิเล็กๆมันไม่ติดบ้างอะไรเนี่ยครับนะฮะแต่ถ้าดูหุ่นหุ่นทรงนะครับเบื้องต้นก่อนแล้วก็ดูผิวพรรณผิวพรรณจะเป็นจุดตายที่สุดนะครับในการเล่นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเรื่องผิววันนี้มาเรื่องขนาดนะครับนะครับขนาดแล้วก็พิมพ์เนาะนะครับอย่าบวมนะครับพี่ๆนะครับบวมควรระวังเลยนะครับขอบคุณครับ